สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำตะกร้อวิ่ง สั้น ให้สมาชิกและน้องๆดู ก็เห็นทักเข้ามาบอกว่าให้ทำเป็นคลิป ให้ดูหน่อย วันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ ทำแบบง่ายๆทำใช้เองนี่สปริงนะฮะสปริงจิ๋ว เพราะว่าจะทำลูกเล็ก แล้วก็รีเวทเนี่ยผมจะแกะออกจากลูกรีเวทเนี่ยรีเวทได้ รีเวท แล้วก็นี่ครับ ไม้ปั่นหู หมุน3ทาง แล้วก็ลูกหมุนธรรมดาลูกปัด2ลูกแต่อาจจะใช้แค่ลูกเดียว ตะกั่วกับตะกร้อนี่หาให้มันตะกั่วให้มันใหญ่นิดนึง นะครับตะกั่วต้องใหญ่เสมอเพราะว่าตีแล้วมันจะได้กด วันนี้จะใช้เบ็ด จินุบลูเบอร์3จะมาลอง ทำให้ดูนะครับ มาเริ่มต้นทำเลยครับ เริ่มต้นจากการ ตัด นี่ครับ ตัดหัวมันออก ตัดหัวออกแล้วก็ แทงเข้าไปในสปริงนะฮะ ให้มันเท่ากับสปริง นี่ได้เลยก็ตัดให้มันเท่ากับสปริง ประมาณนี้ นี่ก็ได้แล้วได้ประมาณนี้นะครับ ก็มาเสียบกับลูกรีเวทที่เราถอดมาแล้วนะครับ เสียบกับรีเวทที่เรา ปึ๊บมันจะพอดี เห็นไหม รีเวท เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย ให้ดูรีเวทนะฮะไม่ได้ดูเล็บเล็บมันก็ดำอยู่แล้วล่ะนี่นะครับ แล้วก็มา ดำเนินการ สอดเข้าสปริงนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เอารีเวทอีกอันด้านหนึ่งเสียบเข้าไปตรงนี้ มันจะยาวไป ก็ ตัดออกนิดนึงนะครับวัดคำนวณเอาเองเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป ง่ายๆครับแล้วก็กดหัวท้าย อย่างนี้นะครับกดหัวท้าย ปึ๊บ กดลงไปเลยมันจะพอดีเป๊ะ นี่ฮะ มันก็จะได้ตะกร้อวิ่งแล้วแค่นี้ ก็จะได้ตะกร้อวิ่ง ถ้ามันยาวไปเราก็ยืดเอาสปริงเอานะครับยืดสปริงเอา มันก็จะเป็นตะกร้อวิ่งจิ๋ว ทรงนี้เลย เนี่ยแข็งแรงไม่ต้องไปหยอดกาวอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหยอดกาวอะไรแล้วได้แล้ว พอได้ลูก ตะกร้อวิ่งแล้ว ก็นี่เลย สาย สอดเข้าไปปึ๊บโห เห็นไหมมันจะวิ่งแล้ว ก็มามัดกับลูกหมุนด้านหน้าผมใช้ลูกหมุน3ทางนะครับเป็น3ทางเพื่อเราผูกเบ็ด2ตัว3ทาง ก็มัดปกติทั่วไปไม่มีอะไรมากก็ ชึบแล้วก็ดึง ปึ๊บ นี่ มันก็จะมาชนกับลูกหมุน ไม่ต้องใส่ลูกปัดนะครับ นี่ฮะมันจะเป็นแยก แล้วก็ผูกเบ็ด2ตัว แยกกับทาง ก็วัดมาเลยเราวิ่งศอกหนึ่ง เราวิ่งน้อยเราวิ่งศอกหนึ่ง เนี่ย วัดออกไปศอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดเลย ชบ มันก็จะได้ทรงนี้ นะครับ อันนี้จะไม่ใช้ลูกผมจะไม่ใช้ลูกปัดเลยนะฮะ เพราะว่า มันพอดีเป๊ะก็ นี่ครับ กอกกลับกันนะอย่าไปกอกหัวแหลมไปชนนะครับนี่ครับ นี่ฮะ วิ่งน้อย วิ่ง นี่ก็จะเป็นแค่เป็นตะกร้อวิ่งได้ละ ง่ายๆ แค่นี้ก็จบ ไม่ต้องใส่ลูกปัดเลยของผม ก็ ลูกหมุน ฟืบ นี่แหละเขาเรียกว่า วิ่งน้อย ไม่ต้องเอาวิ่งเยอะ วิ่งเยอะแล้วมันเหนื่อย นี่ครับเรียบร้อย ตัดเพื่อความสวยงามกันแป๊บนึง แค่นี้ครับเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เป็นตะกร้อวิ่งแล้วนะครับ วิ่งน้อยตะกร้อวิ่งน้อย จึ๊บ นี่ครับ ทีนี้ก็ผูกเบ็ด ห่างจากตัวนี้ ประมาณ สัก ยาวอย่าห่างมากก็ประมาณ2 นิ้วแล้วกันเนี่ย2 นิ้ว ข้างนี้นิ้วหนึ่งก็ได้นิ้วครึ่งข้างนี้2 นิ้ว จะยาวไม่เท่ากัน เดี๋ยวจะลองมัดให้ดูก็ได้ครับเป็นตัวอย่าง มาครับจะมัดให้ดูเลยก็ได้ครับ นี่ฮะ ระหว่างเบ็ด2 ตัวเนี่ย อีกตัวนึงจะสั้นกว่านะครับตัวนี้จะสั้นกว่า ที่ไม่เอาเท่ากันเพราะว่าเวลาลอยแล้วมันจะแย่งกันลอยเท่ากันตัวนี้จะผูกให้สั้นกว่า ผูกยังไงก็ได้ให้มันสั้นกว่ากัน อันนึงยาวอันนึงสั้นนะฮะ เวลาเม็ดโฟมลอยมันจะได้ จะเหลื่อมกันมันจะไม่ลอยเท่ากันถ้าลอยเท่ากันมันจะไปพันกันนะครับ นี่ครับ ก็ได้ แล้วก็กรรไกรตัดโชว์ เพื่อความสวยงามไฟแช็กจุดลนหน่อย ปึ๊บ จะได้แล้วนะฮะ อันนี้คือสำเร็จทุกอย่าง เก็บอันนี้ออกก่อนเกะกะ นี่ครับ แล้วก็วิ่งน้อยวิ่งไม่หอบวิ่งสั้นนะ มาดูกัน เราจะ ทำให้ดูตามที่ขอมานี่ครับ วิ่งแค่ วิ่งไม่เยอะเนี่ยฮะ ปื๊ดครับ แค่นี้เอง ได้แล้ว จบ นี่คือ ตะกร้อวิ่งน้อย สูตรของผมนะครับเอาไปลองทำใช้กันได้นะครับ ได้ผลจริง นี่ฮะ ตีไปมันก็จะชนอย่างนี้นี่ครับผูกเบ็ด2 ตัวแค่นี้ แค่นี้คือจบนะครับ เดี๋ยวมีอะไร พอ แบ่งปันกันได้ผมก็จะทำคลิปออกมาให้ดู อีกนะครับเกี่ยวกับการตกปลา ผิดถูกยังไงไม่ว่ากันนะครับแบ่งปันกันไป สวัสดีครับ